เสร็จแล้วครับ อย่าตามมาเลยครับ
ที่บรรยากาศที่วัดหูช้างนะท่านอาบน้ำมนต์ท่านผู้ชม อาบน้ำมนต์พุทธคุณที่สุดยอดเครื่องรางของขลังเนี่ยหายห่วงนะผู้ชมนะหลายคนหลายท่านเนี่ยจะรู้เรื่องราวของน้ำมนต์ดี นะครับเขาอาบกันยังไงเขาทำกันยังไง นะบางคนไม่รู้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวจะบอกให้ นะครับ
จริงๆนะครับเดินตามมาเลยครับผม เสร็จแล้วครับ เอาเลยครับดูสองคนได้ครับ ขยับมาเลยครับ เดินตามมาเลยครับ
นะอยู่ที่วัดหูช้างนะหลวงพ่อท่านอาบน้ำมนต์ท่านผู้ชมนะอาบน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะครับหลวงพ่อออสนะเรียกว่าน้ำมนต์ท่านศักดิ์สิทธิ์
เสร็จแล้วครับ เอาไปเลยครับผมสองคนเลยครับ
นะบุญญาฤทธิ์เกิดถ้าอาบไปได้มั่งไม่มีนะผู้ชมนะคน เอ่อแบบไม่มีอะไรเนี่ยมาอาบแล้วบอกชีวิตดีขึ้นนี่เขาบอกกันเองนะผู้ชมนะเราไม่ได้บอกหลวงพ่อก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกกันเองว่านี่คือสุดยอด นะของเกจิอาจารย์ในยุคนี้ก็ว่าได้นะผู้ชมนะ
เสร็จแล้วครับ เอาเลยครับสองคนเลยครับ
เรียกว่าพุทธคุณเนี่ยสูงนะท่านผู้ชม ใครที่ยังไม่เคยอาบก็เรียนเชิญ มาอาบได้นะท่านผู้ชมนะที่วัดหูช้าง นะครับ บางคนถามว่าวัดหูช้างอยู่ที่ไหนวัดหูช้างก็จะอยู่ที่
เสร็จแล้วครับ เอาเลยครับผม
ถนนเส้นบางใหญ่นะท่านผู้ชมนะ
ตามมาเลยครับ
นะครับถนนเส้นบางใหญ่นะครับใครไปไม่ถูกก็ใช้วิชาปักหมุดแล้วกัน วิชาปักหมุดที่พามาถูกนะเออ พาพามาถูกแล้วกัน นะครับ
เสร็จแล้วครับ เอาเลยครับผมสองคนเลย ตามไปเลยครับ สองคนพี่
ถือว่าเป็นวิชาที่หลายคนหลายท่านเนี่ยก็ต้อง ศึกษาเองนะเรียนรู้เองนะครับไม่มีใคร ต้องพยายามนะการที่จะได้วิชาดีๆต้องมีครูบาอาจารย์ดีท่านผู้ชมครูบาอาจารย์ดีนะ อยู่ที่ไหน อยู่ไหนก็ได้ท่านผู้ชมนะอยู่ที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านผู้ชมผมจะบอกให้เลยว่าพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยสุดยอด นะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศที่ ให้ผู้ชมได้ชมแล้วก็เปิดประเด็นให้ผู้ชมได้รู้นะเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ฤทธิ์ต่างๆนะท่านผู้ชม นะได้เห็นได้ดูกันจะหมดแล้วนะท่านผู้ชมไม่ได้ วันนี้ไม่เยอะแต่ว่าก็ถือว่าพอประมาณนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็บรรยากาศท่านผู้ชมบรรยากาศที่อยู่ที่วัดขุนช้าง นะท่านผู้ชมได้ชมนะครับอันนี้ก็เหลือไม่เยอะนะเหลือรอบนี้ท่านผู้ชมเหลือรอบนี้ก็ยังพอประมาณ ที่ได้เห็นนะจะได้รู้ นะครับคนไม่เคยมาจะได้มาถูกนะท่านผู้ชมขอบอกเลยที่นี่พุทธคุณสูงพุทธคุณแรงกล้า นะครับท่านผู้ชม คนไม่เคยมาท่านผู้ชมมาไงใช่ไหมอยากรู้นะเดี๋ยวบอก นะท่านผู้ชมอันนี้เป็นคุณแม่ที่เขาอาบน้ำมนต์นะด้วยความสบายใจเขาถึงมาอาบ นะหลวงพ่อท่านอาบให้ทุกคนนะแต่คนเฒ่าชราแก่ชราเนี่ยท่านก็อาบให้นะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องห่วงว่าถ้ามาแล้วไม่ได้อาบไม่มีถ้าอาบทุกคนจะเป็นคนวัยรุ่นหนุ่มสาวนะแต่ว่าก็พยายามจะให้แต่งตัวมิดชิดสักนิดหนึ่ง นะครับแต่งให้นิดนึงก็จะอาบน้ำมนต์ได้ดีนะครับท่านผู้ชม บรรยากาศที่วัดกู่ช้างนะท่านผู้ชม วัดกู่ช้างอยู่ที่นี่ท่านผู้ชมเขาบอกได้เลย สุดขลังสุดแรงนะ สุดปังนะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศท่านผู้ชม ไปแล้วนี่ผมปิดคลิปใหม่เจ็ดหมื่นเก้าเก้า นิดเดียว นะผู้ชม นะเดี๋ยวลงแล้วขึ้นให้ใหม่นะลงแล้วเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่ด้วยผู้ชม นี่คือบรรยากาศที่รอบนี้ถือว่ายังไม่รอบสุดท้ายนะรอบสุดท้ายสี่โมงเย็นนะตั้งหกโมงเย็นนะหลวงพ่อเมตตาอาบให้ทุกคนท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้อาบ อันนี้เขารอนะรอเจิมรอเจิมยันนิดหนึ่งนะยังรอเจิมรอเจิมท่านผู้ชมไม่เป็นไรท่านผู้ชมยังมีเวลา นะ ยังมีเวลา นะ นะครับเอ๊ะมีหลอดไฟมาถวายนี่นะเขาเรียกว่าช่วงเข้าพรรษา นะช่วงเข้าพรรษาช่วงพรรษาก็ต้องมีหลอดไฟนะหลอดขาดไม่ได้เรื่องหลอดไฟนะหลอดไฟเนี่ยก็คือว่า ช่วยทางวัดได้นะได้เป็นแสงสว่างตัวเองไงการถวายหลอดไฟเนี่ยได้มีแสงสว่างไว้ตัวเองท่านผู้ชมนะนี่คือสุดท้ายสุดท้ายสุดนะท่านผู้ชม อ๋อนี่บรรยากาศท่านผู้ชมให้ดู นะท่านผู้ชม นี่นะนะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศที่อยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมบรรยากาศที่ท่านผู้ชมได้ชมแล้วก็ได้รู้ว่าเนี่ยเขา